มาครับมาอยู่บ้านก็มีออเดอร์เข้าไม่หยุด รายได้เสริมสุดปังจากแฟรนไชส์ชาเขียวกะป้อ อยากมีรายได้เสริมแต่ไม่อยากออกจากบ้านทำยังไงดี แฟรนไชส์ชาเขียวกะป้อตอบโจทย์สุดๆเลย ไม่ต้องมีหน้าร้านใหญ่โต ไม่ต้องมีประสบการณ์มาก แค่ขอให้มีใจรักการขายก็เริ่มต้นธุรกิจได้ง่าย ๆ ที่บ้านของคุณเองเป็นจุดเด่นของชาเขียวกะป้อมีเมนูหลากหลาย ชาไทย ชาเขียว โกโก้ หรือจะท็อปปิ้งด้วยชีสนุ่มๆ อร่อยอร่อย ขายง่ายถูกใจทุกวัย วัตถุดิบพรีเมียม ชงง่าย พร้อมส่ง สอนครบทุกขั้นตอนไม่มีพื้นฐานก็ทำได้ รับออเดอร์ Delivery สั่งผ่านแอปต่างๆ และรับทรัพย์ได้ทุกวัน เริ่มก่อน รวยก่อน หลายคนเริ่มจากศูนย์ สู่ยอดขายหลักหมื่นต่อเดือน อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ คนต่อไป พร้อมประกอบธุรกิจไปด้วยกันกับแฟรนไชส์ชาเขียวกะป้อ